หากคุณมีเวลาแค่ ยี่สิบ ชั่วโมงตลอดปีนี้ นี่คือหนัง สิบ เรื่องที่คุณต้องดู จากการคัดเลือกของนักวิจารณ์กว่า ห้าร้อย คนทั่วโลก นี่คือ สิบ หนังแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดย The New York Times อันดับ สิบ The Social Network สองพันสิบ ไม่ใช่หนังชีวประวัติของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก แต่คือบทกวีแห่งความเหงาในยุคดิจิตอล โลกของ Facebook เริ่มต้นจากความสัมพันธ์ที่พังทลาย และกลายเป็นเครือข่ายที่เชื่อมทั้งโลก กำกับโดยเดวิดฟินเชอร์ ด้วยจังหวะการเล่าเรื่องสุดเฉียบ และบทของแอรอนซอคินที่เร็ว คม และขมขื่น หนังที่ตั้งคำถามว่าความสำเร็จมีค่ากว่ามิตรภาพหรือไม่ หนังพูดถึงการเชื่อมต่อ ในขณะที่ทุกคนโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ อันดับ เก้า Spirited Away สองพันหนึ่ง โลกวิญญาณในเรื่องไม่ใช่แค่จินตนาการ แต่มันสะท้อนญี่ปุ่นหลังยุคเศรษฐกิจฟองสบู่ เมื่อสาวน้อยหลุดเข้าสู่โลกวิญญาณ เธอต้องเติบโต เรียนรู้และต่อสู้ในดินแดนที่ไร้กฎเกณฑ์ ผลงานสุดคลาสสิกจากไฮยาโอะ มิยาสกิ อนิเมะที่ไม่เพียงแค่สำหรับเด็ก แต่สำหรับทุกคนที่เคยรู้สึกว่า โลกนี้เปลี่ยนไปแล้ว มนุษย์ถูกเปลี่ยนชื่อ ลืมตัวตน เหมือนเด็กในโลกทุนนิยมที่วิ่งไม่หยุด อันดับ แปด Get Out สองพันสิบเจ็ด หนังสยองขวัญที่ไม่เกี่ยวกับผี แต่น่ากลัวเพราะมันคือความขาวแบบเสรีนิยมที่แฝงพิษ หนังสยองขวัญเชิงสังคมจากจอร์แดนพิล แฝงการเสียดสีเรื่องเชื้อชาติ การปลดขี่ และความน่าซื่อใจคดในชนชั้นกลางอเมริกัน หนังที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของหนังฮอร์เรอร์ไปตลอดกาล จอร์แดนพิลใช้กล้องแทนกระจก สะท้อนอเมริกาที่ยิ้มให้คุณ แต่กำลังดูดกลืนคุณ อันดับ เจ็ด Eternal Sunshine of the Spotless Mind สองพันสี่ ในยุคที่ความทรงจำถูกเลือกสรรผ่านอัลกอริทึม หนังเรื่องนี้คือบทเตือนความอ่อนโยนแต่บาดใจ ถ้าคุณลบความทรงจำของความรักได้ คุณจะทำไหม หนังรักไซไฟที่ถ่ายทอดการเลิกราในแบบเหนือจริง จากผู้กำกับมิเชลกอนดี และบทของชาลีคอฟแมน นี่คือเรื่องราวของคนที่พยายามลืม แต่สุดท้ายก็ยังรัก การลบความรักไม่ใช่การเยียวยา แต่มันคือการลบตัวตน อันดับ หก No Country for Old Men สองพันเจ็ด ในโลกที่ไร้ศีลธรรม ใครคือผู้ชนะ หนังที่ดิบ เงียบ และเยือกเย็น จากพี่น้องโคเอนกับบทพูดน้อยแต่เฉือนลึก พร้อมฆาตกรในตำนาน แอนทอน ชิเกอร์ และเหรียญหัวก้อยที่คุณไม่วันลืม ความรุนแรงไม่ต้องมีเหตุผล เพราะโรคจริงก็ไม่ได้มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลเสมอไป อันดับ ห้า Moonlight สองพันสิบหก นี่ไม่ใช่หนัง แอล จี บี ที หรือหนังคนดำ แต่มันคือบทกวีแห่งความเงียบที่ไม่เคยได้พูด เรื่องราวของชายผิวดำ ผู้ค้นหาตัวตนท่ามกลางโลกที่ไม่ให้พื้นที่กับเขา จากวัยเด็ก สู่วัยรุ่นจนถึงผู้ใหญ่ หนังที่เล่าเรื่องเพศ เชื้อชาติ และความอ่อนแออย่างละเมียด สะเทือนอารมณ์โดยไม่ต้องใช้คำพูดมาก ทุกเฟรมคือความเจ็บปวดที่กลายเป็นภาพ และทุกบทสนทนาคือสิ่งที่เราอยากได้ยินตอนโตมา อันดับ สี่
In the Mood for Love.
สองพัน หนังที่ไม่มีความรัก แต่เต็มไปด้วยความรักที่ไม่กล้าพูด ความรักที่ไม่มีวันสมหวัง หนังของ Wong Kar Wai ที่เต็มไปด้วยภาพและจังหวะ ทุกการเดินสวน ทุกชุดกี่เผา ทุกเสียงไวโอลิน บอกเล่าความเจ็บปวดที่ไม่เคยพูดออกมา และความคิดถึงที่ไม่มีวันจาง Wong Kar Wai แช่เราไว้ในบรรยากาศเหมือนเราเดินอยู่ในความคิดถึงของใครสักคน อันดับ สาม There Will Be Blood สองพันเจ็ด เมื่อความโลภคือศาสนา แดเนียล เดย์ ลีวิสแสดงบทที่กลายเป็นตำนาน หนังที่พูดถึงการเปลี่ยนถ่านจากน้ำมันสู่เลือด โศกนาฏกรรมของชายผู้ไม่มีศีลธรรม แต่มีอำนาจเหนือทุกคน เสียงน้ำนมในเรื่องไม่มี มีแต่เสียงของน้ำมันและเลือด อันดับ สอง
Mulholland Drive
สองพันหนึ่ง ฝันหรือจริง หนังที่เหมือนพาผู้ชมหลุดเข้าไปในเขาวงกตของจิตใจ จากเดวิด Lynch ผู้กำกับที่ทำให้ความฝันกลายเป็นฝันร้าย ไม่มีคำอธิบายที่ตายตัว นอกจากคำถามที่ไม่จบ Lynch ไม่เล่าเรื่อง เขาปล่อยให้เราหลงทาง และค้นพบตัวเองระหว่างทาง อันดับหนึ่ง parasite สองพันสิบเก้า นี่ไม่ใช่หนังเกาหลี แต่มันคือหนังของโลกยุคใหม่ ที่ชนชั้นคือโครงสร้างไม่เท่ากัน ชนชั้นที่แตกต่างอยู่ห่างกันแค่บันได หนังจากเกาหลีใต้ที่คว้า สี่ ออสการ์ เป็นหนังที่เล่าเรื่องความเหลื่อมล้ำได้อย่างเจ็บปวดและบันเทิง บองจุนโฮใช้เส้นเรื่องง่ายๆ แต่วางหมากเหมือนปรมาจารย์ มันคือหนังแห่งยุคที่เราทุกคนอยู่ในนั้น บองไม่เพียงเล่าเรื่องคนจน เขาเล่าเรื่องความฝันที่ถูกสร้างไว้เพื่อให้เราผิดหวัง แล้วคุณล่ะ คิดว่าหนังเรื่องไหนคือหนังแห่งศตวรรษของคุณ คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตาม เพราะหนังทุกเรื่องเล่ามากกว่าที่ตาเห็น